กราบสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้นะครับ Cool Zaa อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม หมายด้านหลังเขาเรียกว่าหนองยาวนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันนี้ Cool Zaa จะมีแต้มมีตัวไหมนะครับสำหรับหมายจังหวัดบึงกาฬ ไปชมกันครับ
แดนดินถิ่นไกลเหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากใครได้เห็นจะมัวลงใฝ่ฝันพะวงลงติดตาม สาวเอ๋ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเขา ชม หากได้สุขสมซื่นสมกับน้องสมใจ อายขอใฝ่ฝันแต่นางเดียวบ่ขอข้องเกี่ยวยิ่งอื่นใด เฝ้าแต่หลงไหลใฝ่ฝันใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อายยังฝันหมายปอง ใจ หวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอ้บริคันน้ำสันไหลผ่านใส ดี
โอ้ย
และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดีสิ้นแสงสุรีสดสี
กัดแล้วครับกัดแล้วเปลี่ยนเหยื่อแล้วกัดแล้ว เขียดหยวกพิษนะครับลูก
แส ง
เขียดหยวกพิษ
จั นทร์
ก่อนพระอาทิตย์จะลับฟ้าเขียดหยวกพิษ แป๊บเดียวพระอาทิตย์หายไปกับภูเขาแล้วนะครับผม
โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อายังฝันหมายปอง ใจ หวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอ้บริคันน้ำสันไหลผ่านสายดี แต่เห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอย หมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นที สิ้นแสงสุริสดสีแสงจันทร์
โอ้ยหลุด ชิดแค่ หลุดครับ ปลาช่อนครับ มาแล้วครับผม ช่อนไหม โอ้โหช่อนจริงๆครับผม ไล่กัดตั้งนานนะครับ มาแล้วครับตัวแรกนะครับผม เป็น เหยื่อน้าเจินนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเหยื่อซอมบี้เลื้อยนะครับผมตัวสีเขียวนะครับ เป็นไม้ธรรมชาตินะครับไซส์ครับ ตัวแรกนะครับผมแหกหมานนะครับ ก่อนพระอาทิตย์จะลับฟ้านะครับมาถึงบึงกาฬนะครับได้เห็นปลาบึงกาฬแล้วครับผม นี่นะครับปลาช่อนนะครับ ตัวแรกที่หลุดไปน่าจะไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวแรกแหกหมานครับ
แดนดินถิ่นไกลเหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากใครได้เห็นจะมัวลงใฝ่ฝันพะวงลงติดตามสาวเอ๋ยสาวงามงามเหลือใจ
มาแล้วครับแต้มสอง
งามจริงดังคำเขา
ปลาอะไรครับ
ชม หากได้สุขสมซื่นสมกับน้องสมใจ อายขอใฝ่ฝันแต่นางเดียวบ่ขอข้องเกี่ยวยิ่งอื่นใด
แต้มสองครับ ปลาช่อนนะครับผม นี่ครับผม เปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็นช่อนสะพึงนะครับ
เฝ้าแต่ลงไหลใฝ่ฝัน
ไซส์ครับ ช่อนสะพึงนะครับตัวสีดำนะเจินนะครับโอ้ไซส์สวยครับผมโอเคครับ หมายโหดมากครับผมกัดเดือดนะครับกัดเดือด2 แต้มแล้วครับ แต้มสองครับ ที่ใส่ปลาก็ไม่ได้เอามาครับผม โอ้ย
เห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นทีสิ้นแสงสุริสดสีแสงจันทร์
กัดไม่โดนนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ใสใหญ่ใสใหญ่ ใสใหญ่มาแล้วครับ มาครับมา ก่อนพระอาทิตย์จะลับฟ้านะครับ เรียกแขกมา เรียกแขกมาลูกเรียกแขกมา
หวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำ
วิ่งไล่ตามนะครับ
โอบริคันน้ำสันไหลผ่าน
ไล่ตามนะครับ
และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นทีสิ้นแสงสุรีสดสี แสง
มาแล้วครับแต้ม3ครับ เอา ติด โอ้ย โอ้หลุดครับแต้ม3โอ้ไม่น่าเลยครับเสียดาย โอ้ปลาเยอะมากครับผม ครับผมก็มาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้มาแบบรีบๆนะครับผม ผลงานวันนี้นะครับผม Cool Zaa ก็ นี่ครับ <laughs> 2แต้มสวยๆครับหลุดเยอะครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้มันๆสนุกๆนะครับผมโอเคนะครับเป็นหมายที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมสภาพหมายก็มีภูเขานะครับเทือกภูเขาทอกนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและอย่าลืมนะครับผมกดติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นปลา Cool Zaa จะพาเข้าหมายตีปลาช่อนขอบคุณและสวัสดีครับ